ชาวราศีพิจิกตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงสิบสี่เมษายนดาวการงานจะไปอยู่เรือนภพปุตตะทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีข่าวดีโชคดีเรื่องการงานเข้ามาใครที่ต้องการจะสมัครงานหางานใหม่ต้องการจะเริ่มต้นงานใหม่มีโอกาสได้เริ่มต้นงานใหม่ใครกำลังรอคอยงานอยู่จะได้รับการตอบรับที่ดีใครที่ทำธุรกิจส่วนตัวก็มีโอกาสที่ธุรกิจการงานของท่านจะเจริญเติบโตรุ่งเรืองนั่นเองนะครับส่วนดาวพฤหัสเจ้าเรือนการเงินตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงสิบเก้าเมษายนยังคงอยู่ที่เรือนปุตตะอยู่ร่วมกับดาวการงานทำให้ธุรกิจการงานเรื่องการเงินก็มีเกณฑ์ดีควบคู่กันไปในช่วงของต้นเดือนเมษายนนะครับส่วนเรื่องของความรักหลังจากวันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปดาวความรักจะโคจรออกจากเรือนอริทำให้ใครที่มีปัญหาด้านความรักหรือว่าใครที่ความรักไม่ดีก็จะกลับพลิกร้ายกลายเป็นดีมีเกณฑ์ที่คนโสดจะเสน่ห์แรงมีคนเข้ามานั่นเองนะครับ ขอสวัสดีชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับวันนี้ช่องพระฤาษีของเราจะมาทำการพยากรณ์ดวงการงานดวงการเงินดวงความรักของชาวราศีพิจิกนั่นเองนะครับสำหรับใครที่รู้ว่าตัวเองลัคนาพิจิกสามารถดู อี พี นี้ในรูปแบบของลัคนาพิจิกได้เลยนะครับส่วนใครที่ไม่รู้ว่าตัวเองลัคนาอะไรก็สามารถดูในรูปแบบของราศีซึ่งจะเป็นของชาวราศีพิจิกนั่นเองครับชาวราศีพิจิกจะเป็นผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบหกพฤศจิกายนไปจนถึงสิบห้าธันวาคมใครที่เข้ามาแล้วนะครับขอช่วยกันกดปุ่มติดตามกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นการส่งกำลังใจแทนคำขอบคุณให้กับช่องพระฤาษีของเราไปด้วยกันนะครับ สำหรับดวงการงานชาวราศีพิจิกนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงสิบสี่เมษายนดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการงานยังคงอยู่เรือนภพปุตตะส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นยังคงมีเกณฑ์ดีมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานเข้ามาโดยเฉพาะใครที่ต้องการจะริเริ่มเริ่มต้นในเรื่องของโปรเจกต์งานอยู่นะครับหรือแม้แต่กระทั่งใครที่กำลังรอคอยงานอยู่ต้องการจะสมัครงานเพื่อเริ่มต้นงานใหม่ก็จะมีข่าวดีมาก่อนวันที่สิบสี่เมษายนอย่างแน่นอนนะครับนอกจากนี้ดาวพระอาทิตย์ยังอยู่ร่วมกับดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนบริวารและเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีข่าวดีในเรื่องของบุตรบริวารลูกน้องมาคอยช่วยในการหาเงินหรือว่าการทำงานและในเรื่องของโชคลาภการเงินก็มักจะมาจากคนที่มีอายุน้อยกว่านะครับเนื่องจากดาวพฤหัสเนี่ยเป็นดาวการเงินอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการงานส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีข่าวดีโชคดีเรื่องของการทำงานและก็เรื่องของกำไรด้านการเงินเข้ามาแม้แต่กระทั่งใครที่ทำงานประจำโดยเฉพาะงานเซลล์งานขายมีโอกาสจะได้รับค่าคอมเงินโบนัสเงินพิเศษในช่วงของเดือนเมษายนนี้ด้วยนะครับและแน่นอนดาวประจำตัวของชาวราศีพิจิกนั้นก็คือดาวพระอังคารยังคงสถิตอยู่ที่เรือนภพมรณะในตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้เลยนะครับชาวราศีพิจิกนั้นมีเกณฑ์ดีเกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางไกลนะครับอาจจะเรื่องของการเดินทางไปทำงานหรือว่าการเดินทางเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจก็ถือว่าเป็นเกณฑ์ดีเช่นเดียวกันนะครับแต่ในหน้าที่นี้นะครับมรณะก็ยังหมายถึงเกี่ยวกับด้านต่างประเทศ ชาวราศีพิจิกใครต้องการจะเดินทางออกนอกประเทศไปต่างประเทศมีเกณฑ์จะได้เดินทางไกลในช่วงของเดือนเมษายนนี้ด้วยเช่นเดียวกันแต่ด้วยดาวประจำตัวไปอยู่มรณะชาวราศีพิจิกก็อาจจะรู้สึกเบื่อโลกมีความเซ็งมีความเบื่อเกิดขึ้นได้ง่ายนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็ต้องระวังเรื่องของสภาวะอารมณ์จิตใจจะแปรปรวนโมโหหงุดหงิดง่ายอาจจะเป็นช่วงของเดือนที่เป็นฤดูร้อนทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นจะหงุดหงิดง่ายนั่นเองก็ต้องระวังเรื่องของอารมณ์ความใจร้อนของตนเองไว้นิดหนึ่งละกันสำหรับชาวราศีพิจิกนะครับ และมาในช่วงของวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไป ดาวพระอาทิตย์เจ้าเรือนการงานจะโคจรมาตกเรือนภพอริแล้วนะครับหลังจากวันที่ สิบสี่ เมษายนเป็นต้นไปชาวราศีพิจิกเนี่ยดวงการงานจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนื่องจากดาวการงานมาตกอริเจอกับดาวพระราหูเป็นคู่สุริยคาตกันซึ่งดาวพระราหูนั้นเป็นเจ้าเรือนภพพันธุนะครับชาวราศีพิจิกต้องระวังการทำงานร่วมกับผู้หลักผู้ใหญ่จะมีปัญหาติดขัดหรือแม้แต่กระทั่งการไปล่วงรู้ความลับของคนอื่นเขาทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นจะเกิดเรื่องของความเดือดเนื้อร้อนใจเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกอย่างที่บอกเลยช่วงนี้พยายามเก็บตัวเงียบนะครับทำตัวเด่นอาจจะเป็นภัยเอาได้ง่ายๆนั่นเองยังไงก็ขอฝากชาวราศีพิจิกพิจารณาตามจังหวะจากโคนการโคจรของดวงดาวไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ส่วนเรื่องการเงินของชาวราศีพิจิกแน่นอนว่าดาวพฤหัสเจ้าเรือนภพการเงินหลักยังคงอยู่ที่เรือนปุตตะนะครับเสวยตำแหน่งมาตรฐานเกษตราธิบดีทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นยังคงมีความโล่งอกสบายใจมีความผ่อนคลายในด้านการเงินนะครับโดยเฉพาะเงินที่มาจากการทำงานการลงทุนยังคงมีรายได้มีผลประกอบการเข้ามาค่อนข้างดีแต่ไม่แนะนำให้ชาวราศีพิจิกนั้นนะครับไปลงทุนทำอะไรในช่วงนี้และก็ต้องระวังเรื่องของความฟุ่มเฟือยการใช้จ่ายเกินความจำเป็นเนื่องจากดาวพระพุธเจ้าเรือนลาภะไปอยู่เรือนอริทำให้ชาวราศีพิจิกนั้นจะมีเกณฑ์เรื่องของการเสียเงินได้ง่ายและที่สำคัญเรื่องเกี่ยวกับหนี้สินต่างๆจะมีเข้ามาทำให้ชาวราศีพิจิกปวดหัวโดยเฉพาะหนี้สินเก่าๆหนี้สินที่มีอยู่ชาวราศีพิจิกนั้นจะเก็บเงินไม่อยู่นะครับแต่ถึงอย่างไรดาวการเงินหลักยังคงได้ตำแหน่งมาตรฐานที่ดียังคงที่จะมีช่องทางในการทำเงินการหาเงินพูดง่ายๆก็คือสามารถเอาตัวรอดได้นั่นเองแต่อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับและในช่วงของวันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกอาจจะต้องรัดเข็มขัดเรื่องการเงินกันจริงๆจังๆแล้วนะครับเนื่องจากดาวพระพุธเจ้าเรือนโชคลาภอยู่อรินะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนกดุมภาก็มาตกอริอีกหนึ่งดวงส่งผลทำให้ชาวราศีพิจิกอาจจะต้องระมัดระวังเรื่องเกี่ยวกับการเงินช่วงนี้จะมีปัญหาด้านคดีความการเงินนะครับเรื่องของการผ่อนบัตรผ่อนรถหรือแม้แต่กระทั่งผ่อนบ้านนะครับปัญหาสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่คนในครอบครัวมีเกณฑ์จะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นในช่วงของตั้งแต่วันที่ สิบเก้า เมษายนเป็นต้นไปเนื่องจากดาวถึงสี่ดวงมากระจุกรวมกันอยู่ที่เรือนอรินะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังกันดีๆเรื่องของค่าใช้จ่ายด้านการเงินนั่นเองนะครับแต่ในเรื่องของมุมดีๆที่อยากจะส่งเป็นกำลังใจให้ก็คือดาวพฤหัสได้ตำแหน่งมาตรฐานราชาโชคชาวราศีพิจิกอาจจะมีโชคลาภเข้ามาแบบทุกขลาภนะครับเช่นอาจจะต้องเจอ เหตุการณ์ที่ไม่ดีก่อนจึงจะได้มานั่นเองนะครับโดยเฉพาะเงินที่เกี่ยวกับอรินะครับหมายถึงการทะเลาะกันนะครับหรือว่าจะเป็นเงินประกันก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของบ้านที่ดินนะครับอสังหาหรือว่าเงินมรดกอะไรพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องระมัดระวังสุขภาพผู้หลักผู้ใหญ่ไว้ด้วยก็ดีเหมือนกันยังไงก็ฝากชาวราศีพิจิกเนาะนะครับพิจารณาไว้ประมาณนี้ดูแล้วกันนะครับ สำหรับดวงความรักของชาวราศีพิจิกนะครับชาวราศีพิจิกมีดาวพระศุกร์เป็นเจ้าเรือนภพปัตตนินะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงแปดเมษายนนะครับในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกดวงความรักไม่ดีเอาซะเลยนะครับมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพิจิกนะครับโดยเฉพาะใครที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วนะครับมีเกณฑ์จะมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันได้ง่ายต้องระวังบุคคลที่สามมือที่สามให้ดีๆนะครับส่วนสำหรับใครที่โสดก็ต้องระวังการเข้าไปเป็นบุคคลที่สามมือที่สามคนอื่นด้วยเนื่องจากดาวพระราหูกับดาวพระศุกร์เนี่ยนะครับเป็นคู่ลุ่มหลงมัวเมานะครับทำให้ชาวราศีพิจิกเนี่ยนะครับจะขาดเรื่องของการยับยั้งชั่งใจเรื่องของการผิดศีลธรรมมีเกณฑ์จะผิดศีลได้ง่ายนั่นเองนะครับแต่ถึงอย่างไรชาวราศีพิจิกก็ถือว่าเป็นลัคนาราศีที่มีเสน่ห์ในเรื่องของความรักนะครับพอมาหลังจากวันที่แปดเมษายนเป็นต้นไปนะครับคุณผู้ฟังดาวพระศุกร์เจ้าเรือนคู่ครองจะโคจรกลับมาอยู่เรือนปัตตนิเป็นบ้านของตัวเองดีสุดในรอบหนึ่งปีที่ดาวความรักกลับมาอยู่บ้านและเล็งมาที่ตัวของชาวราศีพิจิกนะครับทำให้ดวงวาสนาคนโสดนั้นจะพลิกฟื้นกลับร้ายกลายเป็นดีมีเกณฑ์ที่ชาวราศีพิจิกนั้นจะสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะครับใครที่โสดโสดมานานแล้วมีเกณฑ์จะสละโสดมีโอกาสจะมีคนมาแอบเลงมาแอบชอบชาวราศีพิจิกเพราะดูดีๆที่เรือนปัตตนิดาวพระศุกร์เขาเล็งมาที่เรือนตนุเพราะฉะนั้นมุมเล็งนะครับมันคือมุมที่เขากำลังหมายปองกำลังแอบมองแอบดูชาวราศีพิจิกอยู่นั่นเองแต่เนื่องจากชาวราศีพิจิกดาวประจำตัวไปตกมรณะอาจจะมีความรู้สึกอินดี้เกิดขึ้นก็ได้นะครับช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกหลายท่านจะรู้สึกเบื่อโลกนะครับไม่อยากจะวุ่นวายไม่อยากจะสังสรรค์สังคมกับใครมากนักนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีพิจิกใจเย็นๆก่อนก็ได้ไม่เป็นไรดาวพระศุกร์ยังอยู่อีกนานนะครับแต่ถ้าเกิดให้ดีก็ลองพิจารณาดูแล้วกันถ้าเกิดมีคนเข้ามาหลังจากวันที่แปดเมษายนมีโอกาสจะเป็นคู่แท้คู่จริงของชาวราศีพิจิกได้นั่นเองนะครับอันนี้ก็ขอส่งกำลังใจดีๆให้ชาวลัคนาราศีพิจิกในเรื่องของดวงความรักทุกท่านเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่องพระฤาษีนะครับก่อนจากการยังไงก็ต้องขอกำลังใจจากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับช่วยกันกดปุ่มติดตามนะครับแล้วก็กดปุ่มไลค์แล้วก็ปุ่มแชร์นะครับรวมไปถึงรูปกระดิ่งใต้ข้างล่างคลิปนี้เวลาช่องพระฤาษีของเราลงคลิปดีๆแบบนี้จะได้มีการแจ้งเตือนไปยังคุณผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนั่นเองนะครับวันนี้ช่องพระฤาษีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ช่องพระฤาษีของเราขอลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ